เยธัมมาเหตุปปวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโยนิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
แต่งตั้ง เป็นพระธรรมกิติ ให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังจ้า เป็นพระธรรมกิติ ให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังจ้า
เสียงหลวงตาสายขอรับ
ท่านชื่อหลวงตาสายดอกหรือจ๊ะ
เปล่าดอกขอรับท่านนอนตื่นสายบิณฑบาตเช้าไม่ทันพระในวัดเลยเรียกท่านว่าหลวงตาสายขอรับ
แล้วจริงๆอ่ะชื่ออะไรเล่าจ๊ะ
ชื่อหลวงตาอยู่ขอรับ
คุณเนน ช่วยตีกองเพลหน่อยนะจ๊ะ
ขอรับ
ใครมาตีกลองหน้ากูวะ เนนี่อวดดียังไงวะ ท่านมีอะไรเหรอขอรับ
นิมนต์ฉันเช้าด้วยกันจ้า
ขอรับ
หลวงตาอยู่
ขอรับ
นิมนต์จ้านิมนต์ฉันเช้าด้วยกัน
ในสมัยนั้นนิยมหวยกอขอ ออกวันละ2 งวด แบ่งเป็นเช้าและค่ำ พระธรรมกิติ ท่านก็เลื่องลือว่าบอกใบ้ได้แม่นยำนัก
ใช่ขอรับ
ขอบใจจ้ะจ้ะ
มากับผู้ไหมขอรับ
ไม่จ้ะไม่จ้ะไม่ต้องไม่ต้อง ถามน้ำใจ
เฮ้ยมีแต่ทันหรือวะ
เออนาเดี๋ยวเขาก็บอกเราเองนั่นแหละ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
เจ้าคนดีขึ้นไหมขอรับ
โอ้ดีขึ้นจ้า
คือ กับผมอยากทราบว่าหวยงวดนี้อะไรดีขอรับ
อ๋อฉันน่ะ กลัวนะหวยมันจะลอดช่องลงไปข้างล่างนะจ๊ะ
อะไร อะไร
กลัวลอดช่องว่ะ
ลอดช่อง ลอดช่องอุ้ยคุณไปคุณแม่ลอดช่องอุ้ยลอดช่องพระดีพระคุณโลกจนมานานแล้วลอดช่องลอดช่อง
ดังนั้น ผม ขอไปก่อนนะครับ
เชิญจ้ะ นิมนต์จ้านิมนต์ นิมนต์ฉันจ้านิมนต์ฉัน เหนื่อยกันไหมลูกจ๊ะ
เหนื่อยเรื่องอะไรหรือขอรับ
อ้าวก็เห็นออกกำลัง ยามเย็นน่ะเป็นตะกร้อกันไม่ใช่หรือ
ขอรับครับ
มันยากมากไม่ใช่ลูกแปรนะ
ก็ไม่ยากดอกขอรับ หัดเดาะนานๆก็แปลได้เองดอกขอรับ
ก็คงพูดนานสินะ แล้วไอ้ลูกสอบกลับเนี่ย มันยากไหมล่ะจ๊ะ
ก็ไม่ยากหรอกขอรับ
แล้วลูกโหม่งล่ะ พวกคุณที่สระโล้นๆอ่ะ ไปโดนลูกมันเข้า ไม่รู้สึกเจ็บบ้างเลยเหรอจ๊ะ
ไม่เจ็บหรอกขอรับ
แม่ พวกคุณมันก็เก่งเสียขนาดนี้ แล้วมาบวช อยู่เป็นสงฆ์ทำไมให้มันเสียเวลา ศึกษาลาเพศกันไปจะดีกว่ามั้ง อันมัตเตตะก้อเนี่ย แม้มันจะไม่ผิดต่อพระวินัยแต่มันก็ไม่สมควรต่อสมณะ เป็นเหตุให้ชาวบ้านเขาติฉินนินทา มันเป็นโลกวัชชะ ว่ามาบวชเป็นสงฆ์ ทำตัวคึกคะนองเหมือนลิงเหมือนค่าง มันหาควรไม่ ถ้าคุณไปในการนี้ ฉันก็อยาก นิมนต์พวกคุณไปอยู่วัด ที่เขาต้องการ นักเตะตะกร้อนะจ๊ะ ไม่น่าเลยทำนี้ได้ยังไงทำได้ยังไง
พ่อไม่ได้แกล้ง บังเอิญเดี๋ยวหน้าไปดูทางอื่น มันก็เลยชน
ไม่ได้แกล้งฉันสัตว์สา
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
ที่เหยียบจีวรหัวขมำฉันยังไม่ว่าสักคำ
ไม่ได้แกล้งเว้ย
นี่แกล้งชนฉันล้มหัวขมำกลางตลาด
ไม่ได้แกล้งเว้ยไม่ได้แกล้ง
คนเขาเห็นกันทั้งนั้นก็หัวเราะกันแทบตายจะขอโทษสักคำก็ไม่ได้
ว่า ก็ตอนนั้นมันขำดีหว่า
อันนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหม แกล้งชนฉันแล้วมาหัวเราะฉันอีก
เอ๊ะ ก็ตอนนั้นใครจะไม่ขำล่ะ
เดี๋ยวจะไปไหนมาคุยกันหูลูกความก่อนเห็นฉันมันจำอวดหรือไง
เอ๊ะ โกรธพอหรือไง ตอนนั้นใครจะไปนึกออกอ่ะ
มาให้โทษทำไมไม่ขอโทษ
ไม่ขอไว้
นี่มันแกล้งกันนะเนี่ย
พ่อไม่ผิด พ่อไม่ผิด
ฉันก็ไม่ผิด
มาต่อยกันเนี่ย
ฉันก็ไม่ผิด
ไปกันดีกว่าเป็นมวยนะเว้ยเนี่ย
อ้าวฉันก็ไม่กลัวต่อยฉันก็ต่อยมาสิ
เฮ้ย
แน่จริงก็มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แน่จริงก็กันสิพร้อมนะอย่างเงี้ย
พ่อไม่ผิดเว้ยแก่แล้วเว้ยเหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ยแก่แล้วเว้ย
ฉันก็ไม่ผิด ฉันก็ไม่ยอม
เว้ยพ่อไม่ขอโทษพ่อไม่กลัวพ่อไม่ขอโทษ
ฉันก็ไม่ผิด ฉันก็ไม่กลัว
พ่อไม่ขอโทษพ่อไม่ขอโทษไม่ผิดไม่ขอโทษ
ไม่ผิด ฉันก็ไม่ผิดหรือไม่ผิดแล้วก็ขอโทษสิ
ไม่ผิด
ไม่ขอฉันก็ไม่ยอม
ไม่ผิดไม่ขอ
ฉันก็ไม่ยอมไม่ขอโทษฉันก็ไม่ยอมฉันก็ไม่ผิด
พ่อไม่ผิด พ่อไม่ผิดพ่อไม่ขอพ่อไม่ผิดสาธุ
พ่อทั้งสองเนี่ยช่างเก่งกันเหลือเกิน ฉันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ขอพ่อทั้งสองช่วยปกป้องคุ้มครองฉันด้วยนะ
ผมรู้แล้วผมขอเข้ามา แล้วผมก็ไม่กระทำแล้วขอรับ
ฉันขออนุโมทนา ในกุศลที่พ่อทั้งสองน่ะ ละความโกรธได้จ้ะ
คุณขอรับขอบคุณขอรับ
อะไรเหลือจ้าหลวงตา
พระที่วัดวางมวยกันอีกแล้วขอรับคราวนี้ถึงหัวล้างข้างแตกเลยขอรับ
ก็ยังไม่หายเคืองกันอีกเลยหรือ
คงจะหยุดยากขอรับพระองค์ที่ถูกตีหัวแตกบอกให้มาเรียนท่านพระคุณว่าให้ไปชำระความให้ขอรับ
อ้าวงั้นหลวงตาก็เป็นธุระไปตามเขามาหน่อยนะจ๊ะ ฉันจะคอยอยู่ที่นี่จ้ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ว่ายังไงจ๊ะ
พระคุณขอรับ กับผมพูดกับเขาสองสามคำเขาก็คว้าตะพดตีหัวผมแตกเลือดอาบเลยขอรับ
แต่ฉันว่าคุณตีเขาก่อนนะ
พระคุณรู้ได้อย่างไรพระคุณเห็นหรือขอรับ
ฉันรู้มาตั้งนานแล้วล่ะจ๊ะเพราะคุณต้องเป็นฝ่ายตีเขาแน่
ตัดสินไม่เป็นธรรม
แล้วว่าสองสามคำที่เขาว่าคุณนะเขาคุณพูดกับคุณว่าอย่างไรจ๊ะ
เขาลบหลู่ดูหมิ่นยมแม่กับผมขอรับ
อืม
ท่านรู้ได้อย่างไร ว่ารูปนี้ตีรูปนั้นก่อน แจ้งให้ฉันได้เข้าใจ ได้แลเห็นบ้าง จะได้ช่วยกัน ระงับอธิกรณ์
พระเดชพระคุณ กระผมเต็มใจอ้างอิงพยานถวาย กระผมทราบตามพุทธฎีกาบอกให้กระผมทราบว่า นะหิเวรานิบุมปสัมปติ ว่าเวรต่อเวร ย่อมเป็นเวรกันร่ำไป เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นี่แหละพระพุทธเจ้าเป็นพยานบอกกับผม ว่าเวรต่อเวร มันจึงทำกันได้ ผมจึงกล้าวิจารณ์พิจารณา กล่าวว่าพระองค์ที่หัวแตกนั้น เป็นฝ่ายทำร้ายเขาก่อนขอรับ
ถ้ากระนั้น ท่านต้องระงับอธิกรณ์ ว่าเรื่องนี้ใครผิด โทษจะตกแก่ผู้ใดแล้วแต่ท่าน จะตัดสินเถิด
เมื่อพระเดชพระคุณปรงใจอนุญาตตามใจกับผม จะชี้โทษชี้คุณ ให้พวกคุณได้เห็นกันทั้งคู่ เพื่อให้อธิกรณ์ได้ระงับลง และให้เวรภัยนั้นระงับลงด้วย
ฉันอนุญาต
คุณทั้งสอง จองเวรกันมาเนิ่นนานต่อปางใด เนิ่นนานเกินใครจะรู้ ต่างกระทำทุกข์ให้แก่กันทั้งคู่ ด้วยเหตุแห่งพยาบาท ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งโทสะ ที่เข้าครอบงำ ยิ่งในยามอยู่ในสมณสาเพศแล้วหาควรไม่ อันว่าเวรภัยทั้งหลาย มีอกุศลมูลเป็นที่กำเนิด ธรรมชาติแห่งสงฆ์ทั้งหลาย มีหน้าที่กำจัดอกุศลจิต อันติดข้องอยู่ในใจ อบรมสติปัญญา ให้แก่กล้าแววไว จนทุกข์ทั้งหลายระงับลงไปโดยลำดับ ฉันจึงอยากขอร้อง ให้ทำตัวให้สมควรแก่การครองผ้ากาสาวพัส ให้เป็นที่เคารพยกย่องของผู้คนสืบไป อย่าได้ถือโกรธ องค์ที่เป็นฝ่ายตี ก็อย่าได้พยาบาท ต่อถ้อยคำอันกล่าวไว้อีก ต่างฝ่ายต่างไม่มีเวรต่อกัน อันนี้ ฉันขอทำขวัญให้กับคุณ ขอจงอดโทษ อดโกรธ อดอาฆาตนั้นเถิด เหตุอันเกิดนี้ ฝ่ายผิดที่แท้ก็คือฉัน ในฐานะเป็นเจ้าอาวาส
โถ โคโต
เอาแต่ธุระอื่น ไม่สอดส่องดูแลลูกวัด ไม่ตักเตือนชี้แจงสั่งสอน อันเตวาสิก สัตธิวิหาริก ให้รู้แจ้งพระธรรมพระวินัย จึงลงโทษตามพระวินัย ว่าฉันกระทำไม่สมควร แก่หน้าที่เจ้าอาวาสของตน ย่อมเป็นโทษโดยแท้ ขอคดีโทษนี้ ระงับไปตามนี้เถิด